สวัสดีค่ะ ครัวบ้านพักวรินทร์คนติดวัด เมนูต่อไปนำเสนอนี้เลยค่ะ ส้มตำเส้นเล็กปลาร้าแซ่บๆ ใครยังไม่เคยทานจะบอกว่าส้มตำเส้นเล็กปลาร้าพลาดไม่ได้นะคะ คนตำมันแซ่บก็ต้องใส่พริกเยอะๆ จัดไปค่ะหูยพริกแห้งด้วยค่ะ จะได้หอมๆ กระเทียมขาดไม่ได้ใส่ลงไปค่ะ โขลกให้เข้ากันค่ะ ใส่มะละกอลงไปหน่อยก่อน น้ำลายไหล น้ำลายไหล จวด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  มาเด้อ มาเด้อ พี่น้อง พี่น้องเอ้ย มากินปลาร้าซ้ำน้ำนุชกันนะจ๊ะ น้องนุชจะตำส้มตำให้กิน ตำเส้นเล็กปลาร้า มะเขือเทศค่ะ อืม มะนาว บักนาว บักนาว มะนาวค่ะ
ไม่ใช่หลาแพ้
<laughs> บักนาว บักนาว เปรี้ยวหลายเด้อ อร่อยจวดจวด จะบอกแค่นี้ก็อร่อยแล้ว หนึ่ง สอง ผงนัว โอ้ย น้ำลายไหลเด้อ ผักชีฝรั่งค่ะ เพิ่มความหอม มันจะทำให้แบบรสชาติหอมยิ่งขึ้น วันนี้เราเป็นตำเส้นเล็กปลาร้านี่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เท่ากัน เส้นเล็กเนี่ยเราก็จะลวกไม่สุกมากนะ หูดูดู อืม แซ่บหลาย ฉันรู้นะว่าเธอดูอยู่อ่ะ เธอหิว เธอกลืนน้ำลาย เธอแซ่บตามฉันใช่ไหม อืม มาจวดจวดตำเส้นเล็กปลาร้าค่ะ โอ้ นี่โอ้ย แซ่บพริกล้านเม็ด ครัวบ้านมะกุรินคนติดวัด หิวก็แวะมานะคะ แซ่บหลายเด้อ หญิงนุชว่าเด็ด หญิงนุช confirm บ๊ายบาย